Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้นำเสนอเมนูปลาอีกแล้วค่ะ ผัดขึ้นฉ่ายปลาช่อนค่ะ ผัดขึ้นฉ่ายปลาช่อน เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆเราทำทานเองค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีปลาช่อนหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีผักขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ปลาช่อนเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมผักขึ้นฉ่าย กระเทียมสับนะคะ ตามนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำปลาไปทอดนะคะ ทอดให้พอเหลืองนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ทอดปลาเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราไปทำน้ำปรุงกันค่ะ ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำตาลลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ อย่างละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเจียวกระเทียมเลยค่ะ เจียวให้พอเหลืองนะคะ แล้วก็นำเครื่องปรุงใส่ลงไปเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็พร้อมนำปลาที่เราทอดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆ เราทำทานเองค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that it's